ประเทศไทยเนี่ยด้วยนักการเมืองหรือผู้บริหารประเทศเนี่ยซึ่งแม่งค่อนข้างโง่บัดซบ ก็บอกว่า no man's land นี่ก็คือเข้าใจเราจะยืนตรงนี้เราไม่ยุ่งกับมันแต่มึงอย่ามายุ่งนะแต่ปรากฏว่าฝั่งกัมพูชามันลุกเข้ามาตลอดเวลาเนี่ย มันไม่มีความจริงเลยแม้แต่นิดเดียว ประการแรกคุณบอกว่า จุดยืนปมชายแดนไทยกัมพูชา ตั้งแต่ผมเนี่ยศึกษาเรื่องชายแดนไทยกัมพูชามาตั้งแต่ต้น นะฮะ จุดยืนประเทศไทย ไม่มี มีแต่จุดยืนกัมพูชาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไล่มาตั้งแต่สมัยก่อนรัฐบาลชวนหลีกภัยมาเรื่อยๆถึงรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มาจนถึงรัฐบาลลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเรื่อยๆตราบจนกระทั่งมาถึงวันนี้ เป็นจุดยืนที่กัมพูชาต้องการที่จะรุกที่เข้ามาในที่ประเทศไทยตลอดเวลา โดยใช้ความ ไม่เสถียรภาพในเรื่องชายแดนบนบกนี่ยังไม่พูดถึงในน้ำนะ ตอนนี้เรื่องเกาะกูดเงียบไปแล้วเพราะว่าไม่กล้า ที่ไม่กล้าเพราะว่าพวกเราพี่น้องประกาศกันแล้ว ว่าถ้าไทยต้องเสียที่ปไตยเกาะกูดนี่เราจะลงถนน ทักษิณไม่กล้าให้พวกเราลงถนน แล้วแต่คุณรู้ได้ยังไงว่าเรื่องนี้พวกผมจะไม่ลงถนน ใช่ไหมท่านผู้ชม คุณรู้ได้ยังไง คุณเห็นคนไทยเป็นคนโง่หรือยังไง นะฮะ ตลกมากอธิบายใหญ่เลย นะฮะ เกิดขึ้นคือประเด็นหลักก็คือว่า กัมพูชาเนี่ย ใช้ระบบ ตีกิน ไอ้พื้นที่ที่จะบอกจะประชุม JBC กันเนี่ย <coughs> มันมีพื้นที่หลายส่วน ที่แนวแบ่งเขตแดนนี่ยังไม่ชัดเจน ต่างฝ่ายต่างเถียงเราก็บอกนี่เป็นของเรามันก็บอกอันนี้เป็นของมัน แล้วท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยมาพูดเสริม บอกว่าที่ถกเถียงกันอยู่ทุกวันนี้ทักษิณเรียกว่า no man's land ก็คือพูดง่ายไม่มีที่ใดซึ่งเป็นของใครทั้งสิ้นต้องตกลงก่อนถึงจะจบลงได้ว่าที่นี้เป็นของไทยหรือที่นี้เป็นกัมพูชา แล้วท่านรู้ไหมว่าไอ้ no man's land เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยด้วยนักการเมืองหรือผู้บริหารประเทศเนี่ยซึ่งแม่งค่อนข้างโง่บัดซบ ก็บอกว่า No Man's Land นี่ก็คือเข้าใจเราจะยืนตรงนี้เราไม่ยุ่งกับมันแต่มึงอย่ามายุ่งนะแต่ปรากฏว่าฝั่งกัมพูชามันลุกเข้ามาตลอดเวลา ลุกเข้ามาตลอดเวลา มันลุกเข้ามาทำอะไรไหมฮะ อย่างเช่นพื้นที่ป่าสงวนที่คลิปของคุณชัยวัฒน์ เพิ่งออกใน YouTube มีคนชมตั้ง 200,000 กว่าคนคุณชัยวัฒน์เล่าให้ฟังเลย ว่าป่าสงวนของไทยที่อยู่ในเขต ทับซ้อนของที่ดินของกัมพูชานั้นซึ่งเป็นของเราเพราะว่าป่าสงวนเราอยู่ตรงนั้นพอดี มีนายทุนไทยนักการเมืองไทยทหารไทยบางคน เข้าไปร่วมมือกับฝั่งกัมพูชาท่านผู้ชมต้องเข้าใจอย่างนะ ไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะ มันจะแวดล้อมด้วยทุนสีเทาและสีดำ ท่านรู้ใช่ไหมว่าไอ้ แก๊ง call center ที่ใหญ่ๆเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย เป็นฝีมือฮุนเซนทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเข้ามาใน เขตป่าสงวนไทย ในคลิปของคุณชัยวัฒน์อธิบายชัดเจนเลยว่ามันจะมี ป่าไม้พยุง ท่านผู้ชมรู้ว่าไม้พยุงเป็นไม้ชั้นดีที่มีแต่คนต้องการราคาแพงมาก ในคลิปนั้นคุณชัยวัฒน์บอกว่ามีต้นพยุงหลายต้นซึ่งใช้คน7คนโอบยังไม่หมดเลย มันตัดทิ้งหมดเลย ตัดทิ้งแล้วขายไป คิวละ 45,000 บาท ส่งกลับไปที่กัมพูชา เอาไปขายต่อ ได้คิวละประมาณเกือบ 200,000 บาท นอกจากนั้นแล้วยังมีสัตว์ป่าที่อยู่ในเขตป่าสงวน มีทั้งเก้งมีทั้งกวางมีทั้งป่าสัตว์หายาก แม่งเอาไปลากแล้วก็ส่งสัตว์ป่าพวกนี้กลับไป ขายให้ทุนจีนคนจีนคนไทยคนที่อยากจะกินสัตว์ป่า ที่สำคัญเนี่ยมันจะใช้ไอ้ช่วงที่ทักษิณเรียกว่า no man's land เนี่ยนะ ส่งคนของมันเข้ามา สร้างบ้านสร้างโน่นคือมันรุกเข้ามาเลย ในขณะที่เรายืนดูตาปริบๆ เพราะอะไรมา เพราะว่าเรามีทหารซึ่งถูกการเมืองมันกำกับอยู่ แล้วการเมืองมันเสือกมีผลประโยชน์ นะฮะกับพวกกัมพูชา ท่านผู้ชมรู้ไหมว่า ผมเคยถามผมเคยพูดคราวที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วว่า กัมพูชาเนี่ยมันมีช่องทางธรรมชาติ เปิดเอาไว้ให้คนไทยที่หนีคดีทั้งหลาย หลบเข้าไปในกัมพูชา หลายคนหลบเข้าไปผ่านที่นั่น